สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศลาวประเทศไทยทั้งทุกท่านนะคะ คิดถึงค่ะวันนี้จะอ่อมไก่ อ่อมไก่แบบอีสานอีสานนะคะ ใส่น้ำปลาร้า ค่ะ เราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือ ใส่ชูรสนิดหน่อย แล้วก็ตำพริกใส่ตะไคร้นะคะ ผักก็ลงแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ ใบแมงลักนะคะ สุดท้ายค่ะ ใบมะกรูดก็ลงไปแล้ว จะได้หอมนะคะ แบบลาวๆค่ะ แวะมาทานด้วยกันนะคะ เป็นยังไงมั่ง รักษาสุขภาพกันนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย กลัวโรคโควิด อยู่แต่บ้าน วันๆไม่รู้จะถ่ายอะไร บางทีก็หงุดหงิดกับโรค ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย FC ผู้น่ารักเป็นยังไงมั่ง อากาศก็ร้อนมาปิดปากอีก โอ้ย จะเป็นลมแต่ละวัน เมื่อวานนี้ร้อนมากๆเลย จะต้องไปหามะม่วงเปรี้ยวๆมาทาน แก้ ความร้อนจะได้ไม่เป็นลม กินแต่ของเปรี้ยวๆ อยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้ คิดถึงทางบ้านก็คิดถึงนะคะ คิดถึงญาติพี่น้องที่อยู่ยโสก็คิดถึงตอนนี้อยู่กรุงเทพนะคะ ก็รอฉีด วัคซีนก่อน แต่ไม่รู้จะได้ฉีดหรือเปล่า สมัครหมอพร้อมก็ยังสมัครไม่ได้ ไม่รู้จะทำไง รอวันตายอย่างเดียวนะคะ โทษทีนะคะ พูดไม่เพราะ ค่ะ ก็เดือดแล้ว ขายกับข้าวก็ขายไม่ค่อยได้ ลูกค้าเขาก็ไม่มีเงินกัน เต็นก็หนีกัน งานก็ไม่ได้ทำก็เลยมาขายของ มาขายก็ แย่ ทำกินเองมั่ง ขายมั่ง ได้วันละ 50 60 100 พอ แล้วก็ถ่ายคลิปวันถ่ายวันไม่ถ่ายนะคะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ แวะเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ช่องใหญ่ๆ ก็แวะเข้ามาดูช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ แวะกันเข้ามาเยอะๆ ด้วย ดันๆ ให้ถึง 1,000 สักทีเถอะค่ะ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะคะ อยากจะกลับบ้านไปทำคลิปที่บ้านนอก คงจะได้ถ่ายหลายๆ อย่างกับชีวิตบ้านนอก ถ่ายอย่างนี้ก็ แล้วแต่บุญแต่กรรม แล้วแต่ FC จะเมตตากรุณานะคะ ค่ะ ก็จะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ แมงลักลงไปค่ะ แล้วก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ